เปิดสเปคออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับ Geely ex สอง รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Geely เตรียมเปิดราคาขายอย่างเป็นทางการในงาน Motor Expo สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ยืนยันมี สอง รุ่นย่อยครับ ระยะทางการวิ่งรวมไปถึงแบตเตอรี่และขุมพลังขับเคลื่อนนั้นน่าสนใจเลยทีเดียว โดยรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นติดตามกันต่อได้ในคลิปนี้ครับ ก่อนจะไปถึงช่วงของการเปิดราคาอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับ Geely ex สอง ล่าสุดมีการเปิดเผยข้อมูลเบื้องต้นออกมาแล้วนะครับว่ารถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าวนั้นจะมีการทำตลาดในประเทศไทยทั้งหมด สอง รุ่นย่อยด้วยกันครับทุกคนครับโดยจะแบ่งออกเป็นรุ่น Pro นะครับซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้นแล้วก็รุ่นท็อปของเขานั้นก็จะใช้ชื่อว่ารุ่น Max ครับโดยทั้งสองรุ่นย่อยของ Geely ex สอง นะครับมีหลายอย่างที่เหมือนกันรวมไปถึงมีบางจุดที่ได้ออปชันที่แตกต่างกันออกไปครับในวันนี้เราจะมาลองสรุปกันว่ารถยนต์ไฟฟ้าทั้งสองรุ่นนั้นมีอะไรที่น่าสนใจบ้างและทั้งสองรุ่นย่อยนั้นมีอะไรที่แตกต่างกันก่อนที่จะไปถึงในช่วงของการเปิดราคาในช่วงปลายเดือนนี้ครับ อันดับแรกเลยครับเรามาพูดถึงในเรื่องของขุมพลังขับเคลื่อนของตัวรถชุดแบตเตอรี่และก็ระยะทางการวิ่งของรถกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ทั้งสองรุ่นย่อยครับทั้งรุ่น Pro และก็รุ่น Max จะมาพร้อมกับขุมพลังเหมือนกันทุกประการครับทุกคนครับโดยตัวรถนั้นจะมาพร้อมกับมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนสองล้อหลังครับโดยชุดมอเตอร์นั้นจะให้พละกำลังสูงสุดที่ แปดสิบห้า กิโลวัตต์ครับหรือว่าถ้าตีเป็นแรงม้านั้นก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้าแรงบิดสูงสุดของรถนั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน สิบเอ็ดจุดห้า วินาที top speed ของรถนั้นก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่นั้นก็มาพร้อมกับความจุอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมงวิ่งได้ไกลสูงสุด สามร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้งในมาตรฐานการทดสอบ เอ็น อี ดี ซี นะครับส่วนใครที่อยากรู้ตัวเลขมาตรฐานที่ใกล้เคียงความเป็นจริงมากขึ้นนะครับหรือว่ามาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี นั้นก็จะมีตัวเลขอยู่ที่ประมาณ สามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรครับและในเรื่องของการชาร์จไฟนั้นตัวรถจะรองรับการชาร์จไฟ ดี ซี สูงสุดที่ เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ครับโดยจะสามารถชาร์จแบตเตอรี่จาก สามสิบ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนั่นเอง โดยรวมแล้วนะครับในเรื่องของระบบขับเคลื่อนของรถนั้นไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนพละกำลังของรถที่ให้มาแบตเตอรี่ความจุ สามสิบเก้าจุดสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมงและก็ระยะทางการวิ่งค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับว่าทางผู้จำหน่ายนั้นต้องการวาง position ของ Geely ex สอง นั้นให้เป็นรถยนต์ อี วี แบบ City Car หรือว่ารถยนต์ที่เน้นการใช้งานในเมืองเป็นหลักนั่นเองครับก็ต้องยอมรับตามตรงนะครับว่าในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในเมืองไทยเนี่ยส่วนใหญ่นะครับลูกค้าเนี่ยก็ หากจะมองรถยนต์ไฟฟ้าสักหนึ่งคันมาเพื่อใช้งานเนี่ยหลายคนเนี่ยก็อาจจะมองในเรื่องของความจุแบตเตอรี่ที่มากกว่า ห้าสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงขึ้นไปนะครับซึ่งมันจะช่วยให้รถนั้นสามารถเดินทางได้ไกลในระดับหนึ่งนะครับอย่างเช่นประมาณ สี่ร้อยแปดสิบถึงห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้งขึ้นไปนะครับก็จะสร้างความอุ่นใจในการใช้งานมากขึ้นนะครับส่วนในฝั่งของ Geely อี เอ็กซ์ สอง นั้นการที่เข้ามาสู่ตลาดด้วยความจุแบตเตอรี่ประมาณ สามสิบเก้าจุดสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง และก็ระยะเดินทางที่เขาให้มานั้นก็แน่นอนนะครับว่ารถยนต์ไฟฟ้าคันนี้น่าจะเหมาะกับการใช้งานในเมืองเป็นหลักมากกว่านะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับตัว Geely อี เอ็กซ์ สอง เนี่ยก็มีบางจุดนะครับที่ถือว่าเป็นจุดเด่นที่คู่แข่งไม่ได้มีมาให้นะครับ อย่างเช่นในเรื่องของระบบขับเคลื่อนครับเราแทบไม่เห็นรถยนต์ไฟฟ้าในกลุ่มราคาเริ่มต้นหรือว่าในกลุ่ม Entry ที่ให้ระบบขับเคลื่อนที่เป็นสองล้อหลังมานะครับส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเห็นรถยนต์ไฟฟ้าในกลุ่มนี้นะครับที่เป็นคู่แข่งเดียวกันเนี่ยเป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อหน้าซะเป็นส่วนใหญ่นะครับข้อดีของระบบที่เป็นขับเคลื่อนสองล้อหลังก็คือสมรรถนะในการขับขี่เนี่ยที่ดีมากกว่าครับเนื่องจากว่าล้อคู่หน้ากับล้อคู่หลังเนี่ยแยกการทำงานอย่างชัดเจนนะครับในล้อคู่หลังเนี่ยทำหน้าที่สำหรับขับเคลื่อนตัวรถขณะที่ล้อคู่หน้านั้นก็จะทำอีกหน้าที่หนึ่งก็คือทำหน้าที่ในการยึดเกาะรวมไปถึงการบังคับเลี้ยวนั่นเองครับเมื่อทั้งคู่แยกกันทำงานอย่างชัดเจนเนี่ยมันก็จะทำให้ล้อคู่หน้าเนี่ยไม่ต้องทำงานหนักจนเกินไปนะครับเมื่อเทียบกับรถยนต์ที่เป็นขับเคลื่อนสองล้อหน้าที่ต้องทำหน้าที่ทั้งขับเคลื่อนการยึดเกาะรวมไปถึงบังคับเลี้ยวเนี่ยทุกอย่างก็จะตกไปอยู่ที่ภาระของล้อหน้านั่นเองครับรวมไปถึงในเรื่องของช่วงล่างครับทุกคนครับสำหรับ Geely อี เอ็กซ์ สอง นั้นมาพร้อมกับช่วงล่างที่ค่อนข้างโดดเด่นครับเนื่องจากว่าช่วงล่างทั้งล้อคู่หน้าแล้วก็ล้อคู่หลังนั้นจะเป็นอิสระทั้งสี่ล้อครับด้านหน้านั้นจะเป็นช่วงล่างแบบ MacPherson Strut นะครับขณะที่ด้านหลังนั้นก็จะเป็นช่วงล่างอิสระแบบ Multi Link นะครับด้วยช่วงล่างอิสระทั้งสี่ล้อนั้นก็จะช่วยให้ความยืดหยุ่นในการใช้งานของรถยนต์นั้นทำได้ดีมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงการซับแรงสั่นสะเทือนนั้นก็จะทำได้ดีกว่าด้วยส่งผลให้การใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้มีความนุ่มนวลกว่าคู่แข่งนั่นเองครับที่สำคัญครับอีกหนึ่งจุดที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ก็คือชุดมอเตอร์ขับเคลื่อนนั่นเองนะครับ สำหรับระบบขับเคลื่อนของ Geely อี เอ็กซ์ สอง นั้นมาพร้อมกับจุดเด่นและเทคโนโลยีที่เรียกว่า eleven in one ครับหรือว่าการนำยูนิตต่างๆของระบบขับเคลื่อนของรถเนี่ยสิบเอ็ด ยูนิตนะครับรวมเข้าไว้ในจุดเดียวกันนะครับข้อดีของการนำ component ต่างๆที่เกี่ยวกับระบบขับเคลื่อนมารวมไว้ในส่วนเดียวกันนี้นะครับข้อหนึ่งเลยเนี่ยก็คือลดต้นทุนในการผลิตครับทุกคนครับเนื่องจากว่า เมื่อทุกอย่างรวมไว้ในที่เดียวกันสายไฟก็ใช้น้อยลงครับวัสดุต่างๆเนี่ยก็ใช้น้อยลงเป็นหนึ่งส่วนที่ทำให้สามารถลดต้นทุนการผลิตลงได้ ประสิทธิภาพการขับเคลื่อนของมอเตอร์นั้นทำได้ดียิ่งขึ้น เนื่องจากว่าระบบต่างๆนั้นถูกรวมไว้ในจุดเดียวกันนะครับ การส่งข้อมูล การเชื่อมต่อ การส่งสัญญาณ การส่งกระแสไฟต่างๆนั้นทำได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ นอกจากนั้นก็ยังเป็นส่วนช่วยให้การออกแบบรถ ออกแบบห้องโดยสารของตัวรถนั้นทำได้กว้างขวาง เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยครับโดยเทคโนโลยีระบบขับเคลื่อน eleven in one ของทาง Geely นั้น ถือว่าเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่โดดเด่น และเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงของทางค่ายครับ ซึ่งเทคโนโลยีดังกล่าวนั้นก็ถูกเลือกใช้มาติดตั้งใน Geely ex สอง เช่นเดียวกันครับ และนอกจากในเรื่องของขุมพลังขับเคลื่อน ชุดแบตเตอรี่ และระยะทางการวิ่งของตัวรถแล้ว ในเรื่องของ sizing ตัวรถ รูปลักษณ์ของตัวรถเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่บ่งบอกนะครับว่า Geely ex สอง นั้นเกิดมาเพื่อเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแบบ City Car ครับ ด้วยความยาวของตัวรถนะครับที่ไม่ได้ยาวมากนะครับ ตัวรถนั้นจะมีขนาดความยาวอยู่ที่ประมาณ สี่จุดหนึ่ง เมตรนั่นเองครับ หรือว่าถ้าตัวเลขเป๊ะๆเนี่ยก็อยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตรครับ ความกว้างของตัวรถนั้นอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ส่วนระยะทางล้อของรถนั้นอยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรครับ ฟังตัวเลขแล้วก็อาจจะจินตนาการไม่ออกนะครับว่าแล้วขนาดตัวรถประมาณนี้มันเท่าไหร่ล่ะ ถ้าให้จินตนาการง่ายๆนะครับ รถยนต์ไฟฟ้าคันนี้มีขนาดใกล้เคียงกันกับ Ora Good Cat นะครับ ซึ่ง Ora Good Cat เนี่ยก็ทำตลาดในไทยของเรามาในระยะหนึ่งแล้วนะครับ หลายปีแล้ว แล้วก็มีการส่งมอบรถให้กับลูกค้าไปเนี่ยหลักหมื่นคันแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นหน้าค่าตาของเจ้า Ora Good Cat กันมาแล้วนะครับ และนั่นแหละครับสำหรับ Geely ex สอง นั้นขนาดของตัวรถนั้นก็มีความใกล้เคียงกันครับ แต่จุดเด่นของ Geely ex สอง นั้นก็อยู่ที่ในเรื่องของ Ground Clearance ของเขาครับทุกคนครับ ระยะห่างจากใต้ท้องรถถึงพื้นนั้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบสอง มิลลิเมตรครับ เมื่อเราอาจจะต้องใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ในพื้นที่ที่ไม่เรียบ หรือว่าอาจจะต้องขับรถผ่านในพื้นที่ที่มีน้ำรอการระบายในเขตกรุงเทพมหานครนะครับ ด้วยความสูงของตัวรถนั้นก็จะช่วยให้การใช้งานเนี่ยมีความอุ่นใจมากยิ่งขึ้นครับส่วนในเรื่องของงานดีไซน์นะครับ ก็ต้องบอกว่านี่เป็นงานดีไซน์ของตัวรถที่มีความคิ้วมากๆเลยนะครับ ถ้าเรามองจากด้านหน้าตรงๆของตัวรถเนี่ยนะครับ เราก็จะรู้สึกว่ารถคันนี้มันยิ้มให้กับคนที่พบเห็นเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็อาจจะอยู่คนละฟากฝั่งนะครับกับน้องง่วงนะครับที่มีการเปิดตัวทำตลาดในไทยของเราไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ในฝั่งของ Geely ex สอง นั้นก็จะมีความ friendly มากกว่าซึ่งน่าจะสร้างรอยยิ้มให้กับผู้พบเห็นได้เป็นอย่างดีครับ และนอกจากในเรื่องของงานดีไซน์แล้วนะครับ ความอเนกประสงค์ในการใช้งานของ Geely ex สอง คันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับ แม้ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับทุกคนครับ แต่เขาก็มาพร้อมกับที่นั่งโดยสารที่โดยสารได้พร้อมกันถึง ห้า คนครับ และด้านท้ายของรถนั้นก็ยังสามารถเก็บสัมภาระได้สูงถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า ลิตรเลยทีเดียวครับ เมื่อยังไม่ได้พับเบาะแถวที่สองลงแต่ถ้าคุณต้องการเก็บสัมภาระเพิ่มเติมนะครับ คุณก็สามารถพับเบาะแถวที่สองลงได้นะครับ ก็จะสามารถเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระเพิ่มเป็น หนึ่งพัน สามร้อยยี่สิบ ลิตรได้ และเท่านั้นยังไม่พอครับ ถ้าหากคุณต้องการเก็บของเพิ่มเติมเนี่ย คุณก็สามารถเดินไปเปิดใต้ฝากระโปรงหน้ารถนะครับ ซึ่งคุณจะพบกับพื้นที่เก็บสัมภาระหรือว่าฟรังก์เนี่ยที่สามารถเก็บของได้อีกถึง เจ็ดสิบ ลิตรเลยทีเดียวครับ เรียกง่ายๆว่าสำหรับ Geely อี เอ็กซ์ สอง นั้นแม้ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าขนาดกระทัดรัดในกลุ่มราคาเริ่มต้นนะครับ แต่ความอเนกประสงค์ในการใช้งานนั้นถือว่าจัดเต็มไม่แพ้รุ่นใหญ่เลยทีเดียวครับ และที่สำคัญครับทุกคนครับ ใครที่อาศัยอยู่ในเขตกรุงเทพชั้นในที่ซอยเข้าบ้านแคบ แล้วก็หาที่จอดรถยากนะครับ ด้วยวงเลี้ยวของ Geely อี เอ็กซ์ สอง นั้นมีรัศมีอยู่เพียง สี่จุดเก้า เมตรนะครับ ก็จะช่วยให้รถยนต์ไฟฟ้าคันนี้มีความคล่องตัวสูงสุดๆนะครับ การกลับรถสามารถทำได้ง่ายมากๆครับ หรือว่าถ้าคุณต้องการหาที่จอดในพื้นที่ที่จำกัดเนี่ย รถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีอย่างมากเลยทีเดียวครับ และนั่นคือสองหัวข้อที่เราได้พูดกันมาครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขุมพลังขับเคลื่อนชุดแบตเตอรี่และระยะทางการวิ่ง รวมไปถึงในเรื่องของขนาดตัวรถนะครับ ที่เราเพิ่งให้ข้อมูลไป ยิ่งทั้งสองมาประกอบกันนะครับ ก็ยิ่งชัดเจนว่ารถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานในเมืองเป็นหลักครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของภายในกันหน่อยนะครับ ว่ารถยนต์ไฟฟ้า Geely อี เอ็กซ์ สอง คันนี้มีออปชันเด่นๆอะไรมาให้บ้างครับสำหรับภายในของตัวรถนะครับทุกคนครับ ทั้งรุ่น Pro ที่เป็นรุ่นเริ่มต้น แล้วก็รุ่น Max ที่เป็นรุ่นท็อปนั้น การตกแต่งภายในเนี่ย แทบจะเหมือนกันทุกอย่างนะครับ มีบางจุดเท่านั้นที่มีความแตกต่างกันนะครับ ตัวรถนั้นจะมีหน้าจอมาให้สองหน้าจอนะครับ ก็คือหน้าจอกลางขนาด สิบสี่จุดหก นิ้ว ซึ่งจะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่นะครับสำหรับสั่งงานตัวรถ รวมไปถึงในเรื่องของการสั่งงานในเรื่องของระบบ Infotainment ด้วย ส่วนหน้าจอหลังพวงมาลัยนั้นจะมีขนาด แปดจุดแปด นิ้วครับก็จะทำหน้าที่แสดงข้อมูลการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเร็ว position ของเกียร์ เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ และก็ระยะทางการวิ่งที่วิ่งได้ของรถนั่นเองครับ ส่วนตัวเบาะนั่งนั้นจะเป็นวัสดุหุ้มหนังสังเคราะห์ครับ โดยฝั่งของผู้ขับขี่นั้นจะสามารถปรับไฟฟ้าได้ หก ทิศทางครับ ขณะที่ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านั้นจะปรับได้ สี่ ทิศทาง โดยจะต้องปรับด้วยมือครับ มีไฟ Ambient Light หรือว่าไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ สองร้อยห้าสิบหก เฉดสีครับ แต่แน่นอนครับเมื่อมีการแบ่งทำตลาดสองรุ่นย่อยนะครับก็แน่นอนว่าย่อมจะต้องมีบางจุดที่มีความแตกต่างกันครับสำหรับการตกแต่งภายในของ Geely อี เอ็กซ์ สอง นั้นจะมีบางจุดที่แตกต่างกันระหว่างรุ่น Pro และก็รุ่น Max ครับทุกคนครับ อันดับแรกเลยก็คือในเรื่องของลำโพงครับในรุ่น Pro นั้นจะได้ทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับทุกคนครับขณะที่รุ่น Max ซึ่งเป็นรุ่นท็อปนั้นจะได้ลำโพงรอบคันจำนวน หก ตัวครับตัวเบาะนั่งฝั่งคนขับในรุ่น Max นั้นจะเป็นแบบปรับไฟฟ้าได้ หก ทิศทางครับขณะที่รุ่น Pro นั้นจะเป็นการปรับด้วยมือครับสามารถปรับได้ หก ทิศทางเช่นเดียวกันการเชื่อมต่อ สี่ จี และการสั่งงานตัวรถผ่านสมาร์ทโฟนนั้น ออปชันนี้จะมีติดตั้งให้เฉพาะในรุ่น Max ครับและก็อีก สาม จุดนะครับที่มีความแตกต่างกันก็คือไฟ Ambient Light สองร้อยห้าสิบหก เฉดสี ที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย และก็ ช่อง ยู เอส บี สำหรับชาร์จสมาร์ทโฟนสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนั้นจะถูกติดตั้งให้เฉพาะในรุ่น Max เท่านั้นครับและอีกหนึ่งจุดที่มีความแตกต่างกันระหว่างรุ่น Pro และก็รุ่น Max ก็คือในเรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะหรือว่าระบบ เอ ดี เอ เอส ครับซึ่งก็มีบางจุดที่ถูกตัดออกไปนะครับในรุ่น Pro ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแปรผันตามรถคันหน้าระบบเตือนการชนรถคันหน้าพร้อมเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบอ่านป้ายจราจรระบบเตือนรถออกนอกเลนรวมไปถึงระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่นี้ก็จะถูกตัดออกไปนะครับสำหรับในรุ่น Pro ครับและนั่นก็คือภาพรวมของข้อมูลความแตกต่างนะครับของ Geely อี เอ็กซ์ สอง ทั้งในรุ่น Pro และก็รุ่น Max ครับ ส่วนในเรื่องของราคาจำหน่ายครับทุกคนครับหลายคนเนี่ยน่าจะอยากทราบกันที่สุดนะครับว่า Geely อี เอ็กซ์ สอง นั้นเขาจะเปิดราคามาที่เท่าไหร่ เรายังไม่สามารถคาดการณ์ได้นะครับว่าการทำตลาดในไทยนั้นเขาจะเปิดมาที่เท่าไหร่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้แต่เมื่อเราดูจากคู่แข่งในตลาดของเขานะครับไม่ว่าจะเป็น Aion ยู ที นะครับ Ora Good Cat รวมไปถึง บี วาย ดี Dolphin นะครับด้วยการแข่งขันด้านราคานะครับทำให้รถยนต์ไฟฟ้าในกลุ่มนี้ถูกดันเพดานราคาลงมาอยู่ที่ไม่เกิน ห้าแสน บาทกันแล้วในยุคปัจจุบันเนี่ยจึงทำให้เป็นที่น่าสนใจและก็น่าติดตามนะครับว่า Geely อี เอ็กซ์ สอง คันนี้นะครับเขาจะเปิดราคามาที่เท่าไหร่นะครับซึ่งถ้าเปิดราคามาสูงกว่าคู่แข่งในระดับ ห้าแสน กว่าถึง หกแสน บาทเนี่ยก็อาจจะแข่งขันได้ยากนะครับเมื่อเทียบกับคู่แข่งแต่ถ้าเขาต้องการเปิดราคามาให้แข่งขันได้กับคู่แข่งหรือว่าต่ำกว่าคู่แข่งเนี่ยซึ่งก็อาจจะต้องอยู่ที่ราคา สี่จุดเจ็ด ถึง สี่จุดเก้า แสนบาทนะครับซึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้าง Amazing นะครับเราไม่ค่อยเห็นการทำตลาดรถยนต์ในประเทศไทยในราคาดังกล่าวนะครับในไซส์ตัวถังขนาดนี้แล้วก็สเปคประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจและก็น่าติดตามพอสมควรครับสำหรับการเปิดตัวของ Geely อี เอ็กซ์ สอง ในรอบนี้ครับก็อย่างที่บอกไปนะครับราคาอย่างเป็นทางการนั้นเราก็ยังไม่สามารถคาดการณ์ได้นะครับว่าเขาจะเปิดมาที่เท่าไหร่ซึ่งเดี๋ยวเราน่าจะได้ทราบพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้พร้อมกันครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างสำหรับ Geely อี เอ็กซ์ สอง คันนี้สเปคประมาณนี้ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้าแบตเตอรี่ สามสิบเก้าจุดสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมงซึ่งค่อนข้างน้อยกว่าคู่แข่งพอสมควรครับระยะทางการวิ่ง สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้งชาร์จ ดี ซี ได้ เจ็ดสิบ กิโลวัตต์สเปคนี้ราคาน่าจะอยู่ที่เท่าไหร่คิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ผมเปิดจาก Car Raver แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ